กุ้งมังกร ปลาหมึกตัวแรกนะครับ ปลาหมึก อันนี้กั้งแก้วนะ โอ้กั้งเยอะมาก กั้งเป็นสิบตัวเลยอ่ะ โอ้ อืม ไง หืม ดูแขกดูแขกครับผู้มีเกียรติ อย่าเพิ่งอย่ายุ่งเลย หยุดเดี๋ยวนี้เลย นะเอาหอยก่อนแยกหอย เดี๋ยวเราจะมาสรุปตอนท้ายอีกทีว่าเราได้อะไรบ้างแต่คือตอนนี้ หอยเชลล์เยอะมากๆเลย อุ้ยอ่ะอันนี้ให้นะ อู้ดูปูดิครับ ปูไข่ ปูไข่ปูไข่ปูนี่ก่อน โอ้ปูม้าครับ โอ้ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก ว้าวปูม้าอีกแล้ว ปูม้า เอ้ยน้องกินโฟม มีคนหิว
โอ้ยเย็นอะ
มือพี่จะละลายเอ้ยมือพี่จะฟีดไปแล้วเนี่ย มาช่วยนะครับ โอ้ดูกุ้งนี่สิ จินจุ้ง ว้าว กุ้งตัวใหญ่ๆเลย กุ้งเยอะมากเลยนะกุ้งเป็นโลเลยนะ และท้าย พาม ไหมครับ นี่นะ วัตถุดิบที่เราได้มาจากกุ้ง กล่องสุ่มห้าร้อยบาท มีกุ้งนี่น่าจะประมาณสัก หนึ่งโลได้มั้ง แล้วก็กั้ง กั้งนี่เป็นสิบสิบตัวเลย แล้วก็มีนี่ปลาหมึก หมึกกระดอง โอ้ตัวใหญ่อยู่นะ สามตัว แล้วก็ หอยเชลล์ อันนี้เดี๋ยวเราไปทำอบเนยหอยเชลล์อบเนย หอยเชลล์เยอะมาก แล้วก็มี ปูม้าปูม้าสดมากเลยนะดูดิอวนยังอยู่เลย อวนยังอยู่เลย แล้วก็นี่ ปลากระพง ตัวใหญ่อยู่ เดี๋ยวเราไปทอดน้ำปลา ทั้งหมดก็เยอะอยู่แล้วก็มีอีกอีกอันหนึ่งมีกุ้งขาวด้วย กุ้งขาวแต่ว่าพี่ใส่อยู่ข้างล่างไปแล้วอ่ะ อยู่ตรงข้างล่าง กุ้งมาทับอยู่ เยอะมากคุ้มมากๆเลยนะ